นะครับลืมชื่อหมดแล้ว ผู้ชายจำไม่ค่อยได้จักคนพูดง่ายแต่พี่จำผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงจำง่ายกว่า ผู้ชายนี่ไม่ค่อยจำปานไหน <laughs> ว่าไงท่าน มาแค่สิบสองคนท่านจะเอา นักกีฬามาน้อยนะครับ เพิ่นว่าสิบสองคนก็ชนะได้เดี๋ยวท่านว่า แต่ผมมาดูนักกีฬาของท่านนายอำเภอคำม่วงแล้วโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ เป็นนักกีฬาที่ผ่านทัวร์นาเมนต์ในคำม่วงมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ นานนานนาน <laughs> การเปลี่ยนตัวสามารถเปลี่ยนได้ตลอดครับนั่งมาพักผ่อนแล้วเล่นต่อได้นะครับสามารถเปลี่ยนเข้าไปเล่นได้อีกนะครับ VIP ของเราถือว่าเป็นกฎ อนุโลมกันในเรื่องของการเปลี่ยนตัวนะครับแต่เรื่องกติกาในสนามสากลเป๊ะเลยนะครับ เจ็ดสิบปีนะครับยี่สิบแปด เจ็ดสิบปีนะครับเห็นเล่นบอล ผมเห็นครั้งแรกครับแหมท่านผู้นี้นะครับและก็เป็นนักร้องเสียงดีมากเลยนะครับท่านผู้นี้ ร้องเพลงกับผมนี่มามาหลายทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับ ยังหนึ่งประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ ยังไม่ไปไกลนะครับยังไม่ไปไกล ยังไม่ไปไหนครับแค่หนึ่งศูนย์เท่านั้นนะครับ ทีมของท่านต้อมนะครับก็ขาดผู้เล่นนะครับทีมงานสว่างไม่มานะครับผมผมว่าผมดูมันขาดขาดยังไงไม่รู้นะครับ มันขาดขาดในสายตาของผมยังไงไม่รู้ ถ้าสองสามท่านมานั่นก็โอ้โหแน่นปึ๊กกว่านี้นะครับ เอาบอลลงง่ายๆนะครับดูสเต็ปการเล่นนะครับดูการวางเท้านะครับดูการวางเท้าวางบอลนะครับ ท่านรองเขตเอาเขียน ระดับบิ๊กจริงๆ ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านรอง ชัยดรงค์นะครับฤทธิ์วงศ์นะครับ เป็นรองท่าน เขตสามเรานะครับทวทเขตสามเรานะครับวันนี้ท่าน อุตส่าห์หอบสังขารมาเล่นกับพวกเราวันนี้ท่านต้องมีอะไรดีๆนะครับ ท่านต้องมีอะไรดีๆนะครับวันนี้จะได้ดูระดับบิ๊กๆเล่นดูซิว่าจะไหวไหม เหมือนกับที่เรานั่งอยู่ในห้องเย็นๆไหมนะครับมาลองดูก็ขอบคุณนะครับทีมงานของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจีครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านรองของเราให้เกียรติกับพวกเราเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ทีมไหนเข้าชิงห้ามบ่นนะครับห้ามบ่นโดยเด็ดขาด ไปแล้วทางกาวขวาไปผู้รักษาประตูนะครับตัวเล็กแต่เบสิกเนี่ยโอ้ไม่ต้องห่วงครับทางบอลเยี่ยมครับ เป็นทั้งผู้รักษาประตูเป็นทั้งผู้เล่นได้สบายมากเลยนะครับ จอมเบสิก ท่านพอเจริญลงยังไม่ลงนะครับ
มันเลยประมาไง
แล้วก็ตัวหลังสุดท้ายของเนินยางนะครับยังไม่ลงนะครับผมมองหลายท่านที่ยังไม่กระดิกเลยนะครับพระเจ้าใส่สองศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์หรือเปล่า อยากให้คนเก่งๆนะครับมามาลงบ้างนะครับ ท่านนายอำเภอจะเอาลงตอนรอบชิงว่างั้นให้พวกนี้มันเจ็บก่อนให้มันเจ็บมัดสิลง ให้มันเจ็บมัดก่อนจะสิลงสันบา
ลูกพี่นุกกูเติมอีกแล้วลูกพี่นุกกู
เออดวงดีนะ
เอาเปรมดิเปรมอยู่อยู่โอเคโอเคโอเค
ต้องชื่นชมทีมงานของคำม่วงเรานะครับวางแผนมาดีมากเลยเข้าชิงอย่างเดียว เอาผู้เล่นมาสองทีมเลยผมโดนสองทีมเลย อ๋อผมรู้แล้วว่าได้เข้าชิงก็เก็บตัวเก่งๆไว้รอบชิง สมองยอมรับเลย ยิงไปที่ลูกนี้โอ้โหประตู โอ้โห เป็นการยิงประมาณสามสิบห้าหลา ปั่นขวาผู้ใหญ่ทองรัตน์ ป๊าดผู้ใหญ่ที่เก่งแต่ โอ้ยปั่นขวาไซโป้งนะครับแต่บอลมันมันทัช ผู้เล่นฝ่ายรับนิดหนึ่งนะครับมันเลยบอลเลยเหินแล้วก็หุบลงนะครับ หุบลงก็ลงเฉียดเสาลงสุดที่ผู้รักษาประตูจะเหินรับได้นะครับแหมสุดยอดจริงๆต้องชื่นชมครับลูกนี้ ยิงได้สวยงามมากเลย วันนี้เห็นใจทางทีมงานของท่านต้อมนะครับเพราะว่าทีมไม่เต็มนะครับขาดบุคลากรด้านกีฬาของเราจากสว่างของเราเป็นสามสี่ท่านนะครับเพราะผมดูแล้วดูอีกไม่เห็นเลยนะครับสามสี่ท่านไม่มาเลยถ้ามาครบนี่แน่นปึ๊กนะครับแดนกลางแน่นปึ๊กและแดนหลังนี่แน่นปึ๊กเลยนะครับผ่านยาก ไปแล้วเลื่อนไปแล้วแหมได้ใจครับสองศูนย์ได้ใจ ไม่ผ่านครับ ตัวเก่าเหมือนกันครับตัวนี้ร่างเล็กๆต่ำๆแต่ความแน่นนี่ไม่ต้องห่วง มาครับสิบสองนะครับตัวเก่งของเขาล่ะครับ คำม่วงของเรา คือหลังปลายให้ง่ายๆพลิกง่ายๆจะไปหาหลอกผู้เฒ่าเป็นบาปเด้ ยิงทีนี้ โอ้ลูกนี้โอ้ บอลบอลมันหมุนมันไซแล้วก็เป็นบอลสะท้อนนะครับแหม รับยากแต่เด้รุ่นนี้ หัวเราะ ยิงสักทีนะครับเบิ้งคูนี่หัวไปนั่งเบิ้งคูที่ไหนให้สิหัวครับก็นี่ หัวเสียบหัวกุ้นไปละ พอบอยเนี่ยท่านร่องเนี่ย โอ้ยแต่ละคนบนที่นี่อ้าว ไม่ยิงแปลง่ายๆมาให้ลูกนี้ว่าไงโอ้ยไปไม่ได้โดนบล็อก ประตูโอ้ลูกนี้ผ่านไปได้ลูกนี้ลงลูกต่อไป นำบอลขึ้นมา ลูกนี้ ให้ง่ายๆคืนหลังไปฝากบอลครับ ลูกหลานดูนะครับการเล่นบอลของเขาไม่รีบร้อนนะครับ ลุกทุกอย่างการเคลื่อนที่ต้องแน่นนะครับต้องแน่นต้องมั่นใจ อายุแต่ละคนนี่สี่สิบกว่าห้าสิบแล้วนะครับนี่ สี่สิบกว่าห้าสิบแล้วนะครับ บอลเข่าโรงพยาบาลคนนี้ก็มากกว่านี้ คืนมานะครับย้ายมาทางกาบขวาขึ้นไปทางกาบขวา อืม มาครับ ต้องเก่งนะครับคนนี้นะครับที่จริงก็ท่านอายุมากแล้วนะครับแต่ท่านยังแข็งแกร่งมากเลยนะครับคืนมา ไม่ผ่านสิบสอง สองคืนหลังเป็นบอลสามเหลี่ยมเล่นง่ายๆครับสไตล์ของคำม่วงครับ อยากให้ลูกหลานของเราได้ชมนะครับ มาดูทิศทางบอลการให้บอลนะครับการเอาบอลลงยังไงการคืนบอลการให้บอลเคลื่อนที่ยังไงนะครับทางบอล สำคัญอยู่ที่ ความมั่นใจในเบสิกของเรานะครับ อยากจะให้ลูกหลานมาดูนะครับ แหมชิปลูกนี้แหมล้ำนิดเดียวครับล้ำตั้งแต่ยังไม่เคลื่อนนะครับนิดเดียวจริงๆนะครับ ถูกต้องครับตรงนี้สวยงามมากเลยคนให้นะ คิดดีทำดีนะครับแต่ตำแหน่งมันล้ำนิดเดียวครับ แลบสวยเหมือนกันแต่แลบเร็วนิดหนึ่ง เล่นง่ายๆนะครับ แปดสิบเจ็ดสิบปีนะครับนี่ เล่นบอลมา ตั้งแต่สมัยเรียนประถมอนุบาลพอดีคนนี้ เป็นคนที่ชอบความสนุกบันเทิงชอบกีฬาชอบร้องเพลงนะครับมักมวนไปแล้ว พลิกกลับมาประตูประตูคลึงบอลเล่นง่ายๆหาตัวให้ ทิ้งบอลยาวมา แหมเลือกขาอยู่ให้ติดจะเตะซ้ายหรือเตะขวาดี ฟุตบอลนี่ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วนะครับสิมาคิดหนึ่งสองสามอย่างแล้วเลยเลยเจ้า ยี่สิบ เข้ากลาง กลางตัวทำเกมครับ จากเด็กดาบอลของเราครับเด็กคนนี้สร้างผลงานให้ดาบอลมาค่อนข้าง ล้นคำบรรยายนะครับล้นคำบรรยายนะครับจากนาบอลของเรานะครับ เป็นเด็กสร้างของอบตนาบอลของเรานะครับ เบสิกไม่ต้องห่วงครับจากนาบอลถือว่าเป็นชุมชนแห่งกีฬานะครับมาตลอดนะครับ วันนี้ท่านนายอำเภอดึงมาทั่วสารทิศเลยนะครับผมดูแล้วนักกีฬานี่เนินยางนาบอนคำม่วง ผู้นำฝ่ายปกครองโอ้โหมาเพียบเลยวันนี้ สมแล้วที่เป็นท่านนายอำเภอนะครับ โอ้ยโอ้ยขับไปคนเดียวเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งโอ้โหแข็งแกร่งมากเลย เจ้าจะหลอกผู้เฒ่าไว้เถอะเอ็ดบาป เตะทิ้งยาวมา ไปแล้วสามหนึ่ง เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนได้ตลอดนะครับเปลี่ยนได้ตลอดที่ลูกตายนะครับ อ่าพอตั้มลงแล้วครับผมปรบมือพอตั้มเนี่ย เออได้เมียหาคนอะไรยังจะแข็งแรงอยู่ เกษียณมาสี่ห้าปีนะครับ เป็นเพื่อนพระศึกษานะครับที่จบด้วยกันนะครับ เล่นบอลมาแทบจะบอกได้ว่าทุกทัวร์นาเมนต์นะครับ ตั้งแต่เป่ายางกันฮอดชิงท่องกันเอาหมดทุกอย่างมาได้เตะบอลคนนี้
ไปเลยตัวแรงนั่น
โอ้ลูกนี้โอ้ โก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 
เราเราเป็นอย่างนี้ เราไม่ได้เห็นเองเลยสักที
ดูตัววิ่งจ่ายเลย
คนอื่นเสียแห้งมา
สุดยอดเลย ดูตัววิ่งไงจ่ายเลยตัวไหนวิ่งจ่ายเลยนะ
นี่คือสไตล์แก
แหมลูกนี้ต้องชื่นชมครับเร็วจริงๆครับอายุเจ็ดสิบปีสามารถเข้าชาร์จทำประตูได้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ไม่ทิ้งลายเสือเก่าสนามสี่เหลี่ยมนะ รู้จะให้ไม่ให้ลูกนี้คืนง่ายๆออกกลับข้างนะครับ ครับ
พอไหวแล้วท่านเดี๋ยวมาเปลี่ยนเอาท่าน เอาเจ้าไปกูจ้าไป
เอาสามสิบนาทีนะครับมอง ท่านนายอำเภอว่าสามสิบนาทีอยากดูอีกนิดนึงสามสิบนาที
ไอ้ทีมงานเรียนที่มี
ท่านครับท่านแค่ location มองสิไปจักหน่อยครับผมจิผมนัดลูกค้าไว้
ดูตัววิ่งไง ไปตัวไหนวิ่งจ่ายเลย
ต้องไปหาลูกค้าจะเข้า
เอ อเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้เดี๋ยวไปฮอดก่อน
เน้นเน้น ดูนี่ไง
จะไปหรือเปล่า
จักหน่อย
อ๋อ
อยากโชว์ แหมพลิกบอลสวยครับ
มา ดูดูตัววิ่งดูตัววิ่ง
ให้ง่ายๆครับดูทักษะครับให้ง่ายๆ ไปนะครับตะกลับขวาห้าสิบห้าปล่อยให้ตัวเดินแรกสิบสองแรก สิบสองแรกมาให้ง่ายลูกนี้โอ้ ลูกนี้ติดบังครับไม่เป็นไรครับลูก ball to hand ครับ ball to hand นะครับไม่ใช่ hand to ball ถ้าถ่วงคือเสือกถ่วงไปซื้อเสื้อได้อีหลี บอลเริ่มมันน้ำมันเริ่มเติมครึ่งทางนะครับ น้ำมันของท่านต้อมนะครับเติมขึ้นมาอีกนะครับเต็มถังอีกแล้ว หน้าประตูลูกนี้โอ้โห โดนเตะทิ้งออกมาจากกองหลังตัวสุดท้ายของ ท่านนายอำเภอคำม่วงนะครับแหม ที่ท่านนายอำเภอนะครับยังเหลือตัวเดียวเมื่อกี้เตะทิ้งออกมาได้ ออกทางกาบซ้ายลูกนี้ โอ้โหเตะทิ้งออกมาจุดพลุโดง
สองสองสอง
ดอกบอลลงสวยงามมากไปได้ไหมโอ้ลูกนี้ขวางครับไม่เป็นไรครับ โอ้โหนึกว่าไม่เป็นไรให้ครับลูกนี้ให้ ไม่ให้ไม่ได้แล้วงอนอีกต่างหากไม่ผู้เล่น
นิกดูบอลนิก
บอล ที่แรกนึกว่าน้ำมันจะหมดของท่านต้อมนะครับที่ไหนได้เติมมาแล้วเต็มถังนะครับวิ่งต่อไปได้อย่างสบาย เออคนหนุ่มยิงไม่ได้เจ็ดสิบปียิงได้เฉย ไปหน้าประตู แม่บอลคู่นี้เริ่มมันแล้วครับเพราะว่าน้ำมันเพิ่งเติมเมื่อกี้นะครับ พลิกกลับมา ฟากเท้านี่มีตัวมงไหมโอ้โหมันสูงเกินไป ต้องขึ้นหอคอยครับลูกนี้สูงมากเลย เกมเริ่มสูสีเลยนะครับสังเกตเลยว่าทีมท่านนายอำเภอคำม่วงไม่ยอมเปลี่ยนตัวเลย <laughs> ย่านแพ้แห้ง ตัวทีมท่านนายอำเภอยังเหลืออีกหลายท่านนะครับเด่นๆทั้งนั้นเลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนตัวเดียวกับท่าน ท่านออยเกียรตินรงค์นะครับเพิ่งเปลี่ยนคนเดียว นอกนั้นเก็บไว้รอบชิงโอ้โห วางแผนเยี่ยมเลย
บอลเนี่ย
อ่าโมรินโญ่โมรินโญ่
ดูบอลเนี่ย
เลยข้ามเลยหัวพี่
แยกออก
เตะจากกินลูกกินเปล่าแดนตัวเองอยู่นะครับ วางบอลมา เช็ดสวยครับลูกนี้ โอ้โหอกแตะนิ่มมากเลยครับ สามรุมหนึ่งสามรุมหนึ่งไม่เป็นไรครับลูกนี้ ไปแล้วเรืออย่าจิ๊บไปได้ต่อครับลูกนี้ยิงนาทีลูกนี้โอ้โหใส่ไม่พอครับ โอ้โหใส่ไม่พอนะครับจะให้ใครไม่รู้ว่าจะให้ใครนะครับ โดนเบียดเดินแซะมานะครับให้ไม่ได้นะครับต้อง ยิงนะตัดสินใจยิงถูกต้องแล้วครับแต่การไซส์นั้นยังไม่พอนะครับการไซส์ยังไม่พอ เช็ดง่ายๆนะครับเช็ดง่ายๆจิ้มบอลสวยครับลูกนี้ สิบสองแข้งไม่เกี่ยวไม่ติดครับห้าสิบห้าเกี่ยวไม่ติด ขว้างมาไม่ผ่านโอ้โหลูกนี้จะลักไก่โอ้โหความคิดเยี่ยมครับ สติสัมปชัญญะครบเปี้ยเลย
แกมีเบียร์ดิ
ก็อย่างที่ได้ทราบนะครับถึงแม้มันจะเป็นฟุตบอลเชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับแต่ศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่นะครับ เพราะว่าทีมงานที่ทางอุดรธานีมาทัวร์นาเมนต์ที่เดินเที่ยวมาที่กาฬสินธุ์ของเราไม่เคยแพ้ใครนะครับ ไม่เคยแพ้ใครนะครับ แม้กระทั่งทีมงานท่านผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาของคำม่วงเราเนี่ยแพ้มาสองสามครั้งแล้วนะครับ แต่วันนี้เสียดายที่ทีมของท่านพอท่านต้อมของเรามาไม่เต็มทีมนะครับผมพยายามมองแล้วมองอีกปรากฏว่าขาดอยู่ สามสี่ ท่านนะครับ ตัวกลางตัวให้ตัวจ่ายนะครับยังไม่มาไม่มีนะครับก็เลยเป็นขาดไปนิดหนึ่ง แม่การครองบอลนี่สวยมากเลยให้ง่ายๆนะครับตัวเก่งครับตัวเก่งให้ตัวแรกทางซ้ายมือลูกนี้ดึงมากลับมา ดึงมากลับมา แม่ ขาอ่อนเกินไป ผ่านไหมไม่ผ่าน บอลลง
สองสอง
บังกันนิดนึงแม่เกี่ยวบอลลงสวยงามให้ตะกลับซ้ายเบอร์แปดเบอร์แปดบังเอาเพื่อน ทักกันนิดนึงไม่เป็นไรครับไหลต่อไหลชนกันต้องดูที่ความแข็งแกร่งของแต่ละคน แม่เท้าไวเหลือเกินครับ
หลังเข้าหลังเข้า
บังครับชนกันนิดนึงนี่แข็งแกร่งครับ แข็งแกร่งนะครับสิบหกนะครับ ของท่านนายอำเภอนี่ดึงมาจากนาบอนนะครับจาก อบตนาบอนนะครับเด็กสร้างของอบตสมัย สิบปีย้อนหลังนะครับเด็กคนนี้เก่งมากเลยนะครับการเล่นบอลนะครับคว้าแชมป์มาหลายทัวร์นาเมนต์พอตั้มให้ง่ายๆขึ้นหลัง มา แม่ปุยทางกาบขวาครับลูกนี้ โอ้ลูกนี้ส่งไปยังผู้รักษาประตูเลยนะครับ ดอกบอลลงสวยๆให้ตัวกลางตัวทำเกมของ ยุติธรรมอุดรธานี โอ้โหบอลมันมันไม่ได้ดังใจครับ control บอลยังไม่ได้แต่ยังได้บอลครับยุติธรรมอุดรธานีลากไปลากไปให้ไงสวิตพลิกตัวไม่ทันโอ้ประตูประตูต้องตะครุบแม่ ไม่ตะครุบไม่ได้นะครับบอลมันเร็วเหลือเกิน ยี่สิบพลิกเสือครับตรงนี้ แทงบอลไม่มีตัวแรก เตะทิ้งกึ่งทิ้งกึ่งให้มา เข้าสู่แดนกลาง พลิกบอลมา ชิบบอลขึ้นสูงดง คืนหลังมาง่ายๆทำบอลขึ้นนะครับทำเกมขึ้นรุกขึ้นให้ง่ายๆฝากบอลให้กับห้าห้าหาตัวให้ห้าพลิกแม่ จะจ่ายตามช่องมันโดนบางโดนบทซะก่อนสิบสามของ คำม่วงพลิกไปทางกลับซ้าย ดึงบอลเสียกันตรงนี้ ยิงไหมไม่ยิงพลิกบอลกลับมาให้ใครขึ้นหลังมาสิบหกสิบหกสิบหกว่าไงสิบหกสิบหก บนซ้ายบนขวาบนขวาซ้ายขึ้นหลังมา ไอ้ยี่สิบตั้งต้นใหม่แหมมันเป็นการทัชนิดหนึ่ง คืนให้ง่ายๆไปทางกลับซ้ายกลับซ้ายไปแล้วเลื้อยไปแล้วไหวไหมคือโอ้แทงเสียงตรงนี้ประตูเก่งกว่า ประตูเก่งกว่าครับ ประตูอ่านเกมออกทางบอลเยี่ยมครับ ให้สวยครับคืนหลัง
โกโก้
ตัวสุดท้าย
โก ว่างว่างไง
มาห้า
เห็นมาดิ
ห้าให้ง่ายๆมา
วิ่งเลยวิ่งเลย
เก้า
บางตัวแรง
แลกมาทางกาบขวา อุ้ยจะให้ครับแหมคิดถูกต้องครับแต่ พอตั้มไม่ยอมครับรู้ทันครับรู้ต้องให้เร็วนะครับวางเท้านะครับสกัด ออกไป ท่านต้อมท่านต้อมจะพลิกไม่ผ่านพอตั้ม สิบสอง สิบหก สิบหกไม่ให้คืนไปคืนมาคืนหลัง ไปสิบเก้า สิบเก้าทางกาบขวา แม่ทางบอลเยี่ยมครับทีมงานของท่านนายอำเภอคำม่วงนะครับการวิ่งการให้การรับมองตารู้ใจกัน สิบไปแล้วครับตอนนี้โอ้ ไม่ผ่านหลัง ยังได้อยู่ครับสำหรับทีมงานจากอุดรธานีพอตัดท่านเต้าท่านต้อมมาคืนไปทางซ้ายพลิกสวนครับลูกนี้ให้ตัวไหน ยังให้ไม่ได้ ไปเองจะโยนก็โยนไม่ได้โอ้โหติดบล็อกติดเกี่ยว เลยมาแครี่บอลขึ้นมาสิบหกบางบอลสลับไปเองคืนกลับแม่ลูกเล่นพลิกแพลงไม่ธรรมดาครับเบสิกจัดจ้านจริงๆ เด็กจากนาบอลนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เด็กแล้วนะครับลูกนี้ล้ำแน่นอนครับ ล้ำโดยตำแหน่ง
โอ้ดูตำแหน่งเจ้าของดิ
แม่ดูไปดูมามันสูสีนะครับสูสีมากเลย
มาไหล ไม่ว่า
ยังอยู่ในแดนตัวเองนะครับ วางไปทางกลับซ้าย ไม่ผ่านหลัง
ได้โกจะปล่อย
เกี่ยวติดพอดีครับ ตัวเก่งของอุดรธานีนะครับไม่ผ่านสิบหกของคำม่วงโอ้โหลูกนี้จะหลอก โดนเตะทิ้งออกไป พอตั้มให้เขาทุ่มเขาแขนเงี้ยอยู่สันว่า ถ้าพันเลิกเหล่าว่าเดี๋ยวร่างกายพอดีหลาย แต่ก่อนกับหัวล้านนั่นกันมัดอีด เศร้าเหล่าว่าได้สามปีแล้ว นี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับว่าว่าเศร้าเหล่าว่าเลยให้โลแวนเนี่ยเศร้าเหล่าว่าเลยยัง ร่างกายพอดีหน้าตาสดชื่นครับ ตั้งเป้าว่าเสียวแม่อีกสองวันว่าจะเสียวแห้งใส่เป็นนอนเขา
โอ้มึงบอล
แม่จ่ายบอลตรงนี้คมด้วยครับผมคมจริงๆนะครับ เปิดซ้ายคมมากเลย ให้ตัวแรกทันที ไม่แลบครับ ตรงนี้ไม่แลบ ไปนะครับคำม่วงคืนหลังง่ายๆนะครับเป็นบอลให้เจนรงค์พอเจนรงค์ง่ายๆคืนบอล พูดคุณใจใจคุณสู่อย่างสวยงาม แทงบอลมาเบอร์ห้าที่บอลให้ไม่ผ่านท่านผู้หมวดไปนะครับไปได้แข็งแกร่งครับคนนี้ครับเป็นตำรวจต้องแข็งแกร่งเลย พอแข็งแกร่งเป็นตำรวจไม่ได้ เปิดมามีตัวแรกไปไปแล้วครับลูกนี้เดียวแล้วมองที่หนึ่งเบียดกันไปเบียดกันมาโอ้โห แข็งแกร่งมากเลยตัวรับของยุติธรรมคำม่วงนะครับ สุดยอดมากเลย แม่ตามหลังนะครับเมื่อกี้แซงหน้าสกัด จนได้นะครับชื่นชมความแข็งแกร่งนะครับชื่นชมในร่างกายของนะครับว่าสุดยอดจริงๆ
โอ้พี่ดูดิครับ
มองหาเพื่อนจะให้ใครก็ให้ยังไม่ได้ให้ง่ายๆคืนหลังมา แทงบอลตัวนี้สวนเขาลูกนี้ให้กับแดนซ้ายแล้วไงท่านต้อม ท่านต้อมนับหนึ่งถึงไม่ถึงสิบให้ยังไม่ได้มาทางเบอร์สามลูกนี้ออกกลับขวายังว่าง ฉลับลูกนี้ให้สวนลูกนี้พลิกมาได้ไหมแล้วมาจะกลับขวาโอ้ยนึกว่าท่านจะให้หรือจะลากเขายิง ใจร้อนเกินไปวัยรุ่น
ใส่อ้อยใส่อ้อย
ถ้าเข้าเมื่อกี้นะถือว่าสุดยอดของความความเก่งเลยนะครับเพราะว่าบอลมันไม่นิ่งครับบอลมันเลื้อยมาค่อนข้างไซส์นะครับ ถ้าเตะเข้าก็ถือว่าโอ้ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ผ่าน ผู้หมวดของเราคืนหลังมา จะโยนไม่โยนแทงบอลเรียดมาจะกลับขวา แหมพลิกสวยครับแต่ตัวใหญ่กว่าได้เปรียบ ยี่สิบ สิบหก ปีกขวาวิ่งเร็วจีครับสี่สิบสองวิ่งเร็วจีตัวเล็กแต่เต็บเท้าไม่ทองใส่ครับพี่เรานี่ เข้าหน้าต่างโอ้ยหลอกผู้บรรยายเลยนึกว่าเข้าไปแล้ว แม่ แม่หลอกท่านผู้ชมอีกต่างหากนึกว่าตุงตาข่ายเป็นลูกที่สามไป
นี่นี่
ยังไม่ย่อท้อครับ
ไปเลย
เพราะว่าทีมงานของท่านต้อมนี่มาแต่ละทีความตั้งใจสูงครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ย่อท้อ นะครับ
โก้โก้หลังไป
ผมบอกว่าบอลคู่นี้ถึงแม้ว่าจะมาเชื่อมสัมพันธไมตรีนะครับแต่ศักดิ์ศรียังค้ำคออยู่นะครับ การต่อสู้กันต้องไปตามสเต็ปของกีฬา
ดีแล้ว ดีแล้ว
ง่ายๆครับต่อบอลกันง่ายๆเท้าต่อเท้านะครับ ให้ง่ายๆ ทำเกมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับไม่ลุกลี้ลุกรน
นิกล่ะ กองหน้าได้บ่
ให้ง่ายๆครับ
บ่เลือดได้
ทำเกมต่อเกมมาเท้าต่อเท้าหาตัวให้นะครับพลิกไปพลิกมานะครับ ดูแท็กติกการเล่นนะครับดูเบสิกดูเท้าดูข้อเท้านะครับแต่ละคนนะครับ ถึงแม้ว่าอายุจะมากแล้วก็ตามนะครับแต่การยืนระยะนะครับของการเล่นบอลนั้นก็จะบอกได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เอามือเจ้ากอดกันอยู่นั่นละ
เอาเด็กลงเล่นกองหน้านะไอ้ เพราะว่ามันจะเร็ว
นี่คือบ่งบอกถึงว่าฟุตบอลคู่นี้เอาจริงนะครับไม่ใช่ทำเล่นนะครับนี่ ดูการแข่งขันนะครับในแต่ละช็อตนะครับจริงจังมากเลยนะครับ เพราะว่าท่านต้อมกำชับลูกทีมว่าการแข่งขันในแต่ละทัวร์นาเมนต์นี้เราต้องสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมนะครับ มาแวนเลาะและเลาะแหละนี่เพิ่นเอาจริงตลอดแล้วก็ทีมงานของท่านก็ perfect จริงๆนะครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆ เสมอยิงจุดโทษครับดวลจุดโทษกันหาผู้ชนะให้ได้
เด็กจะข้ามแมวเขาจะว่าเบิดแห้งอย่าข้ามแมว
ให้ง่ายๆครับขึ้นกลับมาให้
นี่นี่
ไม่ผ่าน
นี่
สีชมพูเต็มเลยครับตอนนี้ว่าไงครับสามต่อสี่สามต่อสามครับสามต่อสามสามต่อสามโอ้ย โอ้ยนึกว่าโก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 ซะแล้วโอ้มันข้ามได้ไง พอเหินหน้าขึ้นนะครับเท้าก็เลยจิ้มขึ้นนะครับตามใบหน้า เออน่าเสียดายครับลูกเมื่อกี้นึกว่าตุนตาข่ายไปแล้วน่าเสียดายจริงๆยังสองประตูต่อหนึ่งอยู่นะครับ แม่บังบอลสวยครับ เก็บอาโอเคขอโทษกันไปนะครับเย่บาปผู้เฒ่าไร เมื่อคืนมันก็ซ้อมมัดขึ้นเมื่อคืนนี่ ซ้อมยิงประตูสามสี่ลูกเมื่อคืนมัดขึ้น ทุกคนถูกต้องครับมารยาทสุดยอดครับนี่คือน้ำใจนักกีฬาอยากให้ลูกหลานบ้านเราชมบ้านเราดูทำไมเขาต้องทุ่มคืนนะครับเป็นอย่างก็ทุ่มคืนให้นะครับ เป็นการขอบคุณนะครับเพื่อเตะออกให้ อยากให้ลูกหลานเบิ้ง หมดเวลาเสียงปรบมือดังๆขอบคุณทั้งสองทีมครับผมสุดยอดจริงๆนะครับ ทีมพนายคำม่วงชนะทีม VIP ของท่านต้อมไปสองประตูต่อหนึ่ง มักไหนหมายังเรียนเป็นชื่นชมคุณเอาบุตรมาสอง อ๋อหมาคุณหมอ